รับชมบรรยากาศมาเก็บตะวัน ตะวันเบิ่ง ขึ้นหน่วยใหญ่ดีแท้ เอา โอ้หล่นแล้วนะคะ มะกรูดต้นตอนเย็นนำแม่มาวินจ้าขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ ลูกใหญ่ๆนะคะ ค่ะกำลังสิสุกแล้วนะคะบรรยากาศ ยามเย็นนะคะ พามาเก็บตะวันเดียวนี่ค่ะ ต้นเดียวก็ได้กินเนาะค่ะเนาะมีต้นเดียวก็ได้กินแถม แบ่งปันเพื่อนบ้านน้ำเนาะยามเพื่อนบ่มีเพื่อน รับชมบรรยากาศมาเก็บตะวัน ตะวันงามยามเย็นคือ เพื่อนว่านี่ล่ะค่ะเพื่อนๆนะคะ นะคะนะคะพามารับชมพามา เบิ่งมะกรูดอยู่นะคะแต่แม่วินกะ เฮ็ดน้ำยาล้างจานก็ดีเด้ค่ะเพื่อนๆล้างจานสะอาดดีเนาะ แม่วินก็เคยเฮ็ดอยู่น้ำเนาะค่ะ มะกรูดลูกใหญ่ๆเอามาดมก็หอมหอมค่ะเพื่อนๆ เนาะ หอมมากเลยนะคะ รับชมบรรยากาศมาเก็บตะวัน ตะวินตอยลงมาเนาะ ตอยมาดมนี่นะคะ แม่วินสิเฮ็ดอย่างดีดีดีเนาะ มะกรูดก็ทำได้หลายอย่างตอนเย็นนำแม่มาวินจ้าขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ ตอนเย็นเด้อค่ะมาเก็บท้องฟ้า <laughs> เก็บตะวันตอนเย็นจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะในบ้านแม่มาวินเนาะ มาลูกใหญ่ๆนะคะ ค่ะกำลังสิสุกแล้วนะคะบรรยากาศ ยามเย็นนะคะ พามาเก็บตะวันอยู่นะคะแต่แม่วินกะ เฮ็ดน้ำยาล้างจานก็ดีเด้ค่ะเพื่อนๆล้างจานสะอาดดีเนาะ แม่วินก็เคยเฮ็ดอยู่เดียวนี่ค่ะ ต้นเดียวก็ได้กินเนาะค่ะเนาะมีต้นเดียวก็ได้กินแถม แบ่งปันเพื่อนบ้านน้ำเนาะยามเพื่อนบ่มีเพื่อนเดียวนี่ค่ะ ต้นเดียวก็ได้กินเนาะค่ะเนาะมีต้นเดียวก็ได้กินแถม แบ่งปันเพื่อนบ้านน้ำเนาะยามเพื่อนบ่มีเพื่อน รับชมบรรยากาศมาเก็บตะวัน ตะวันใหญ่อ่อนโตนเอ็นเตนอยู่เนาะ ยามบ่มีก็อยากมีเด้ค่ะยามมีแล้วก็บ่เฮ็ดนะคะ คนเฮาก็ได้เนาะค่ะเนาะ มีแต่ตอนเย็นเด้อค่ะมาเก็บท้องฟ้า <laughs> เก็บตะวันตอนเย็นจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะในบ้านแม่มาวินเนาะ มางามยามเย็นคือ เพื่อนว่านี่ล่ะค่ะเพื่อนๆนะคะ นะคะนะคะพามารับชมพามา เบิ่งมะกรูดเบิ่ง ขึ้นหน่วยใหญ่ดีแท้ เอา โอ้ หล่นแล้วนะคะ มะกรูดต้นลูกมะกรูดลูกใหญ่ๆนะคะมีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ แม่วินสิตอยไปทำอะไรดีเนาะนี่เนาะ นะคะเพื่อนๆ
วินตอยลงมาเนาะ ตอยมาดมนี่นะคะ แม่วินสิเฮ็ดอย่างดีดีดีเนาะ มะกรูดก็ทำได้หลายอย่าง
ก็สวยงามมากๆจ้า อันนี้คือพื้นที่อยู่บ้านแมววินเลยนะคะนี่ สวยงามนะคะสวยก็สวยงามมากๆจ้า อันนี้คือพื้นที่อยู่บ้านแมววินเลยนะคะนี่ สวยงามนะคะสวย
วินตอยลงมาเนาะ ตอยมาดมนี่นะคะ แม่วินสิเฮ็ดอย่างดีดีดีเนาะ มะกรูดก็ทำได้หลายอย่าง
เบิ่ง คือหน่วยใหญ่ดีแท้ เอา โอ้ หล่นแล้วนะคะ มะกรูดต้น
วินตอยลงมาเนาะ ตอยมาดมนี่นะคะ แม่วินสิเฮ็ดอย่างดีดีดีเนาะ มะกรูดก็ทำได้หลายอย่างวินตอยลงมาเนาะ ตอยมาดมนี่นะคะ แม่วินสิเฮ็ดอย่างดีดีดีเนาะ มะกรูดก็ทำได้หลายอย่าง
เบิ่ง คือหน่วยใหญ่ดีแท้ เอา โอ้ หล่นแล้วนะคะ มะกรูดต้น
อ่างอยู่นะคะแต่แม่วินกะ เฮ็ดน้ำยาล้างจานก็ดีเด้ค่ะเพื่อนๆ ล้างจานสะอาดดีเนาะ แม่วินก็เคยเฮ็ดอยู่
เดียวนี่ค่ะ ต้นเดียวก็ได้กินเนาะค่ะเนาะมีต้นเดียวก็ได้กินแถม แบ่งปันเพื่อนบ้านนำเนาะยามเพิ่นบ่มีเพิ่นนะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีนะคะ มีลูกมะกรูดลูกใหญ่ๆนะคะมีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ แม่วินสิตอยไปทำอะไรดีเนาะนี่เนาะ นะคะเพื่อนๆ
จ้ะแต่ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ เห็นมะกรูดเยอะๆก็สะออนนะคะเพื่อนๆ นี่แต่ลูกใหญ่ๆนะคะ เอามาดมเนาะ
ดวงอาทิตย์จะตกดินแล้วเนาะค่ะเนาะ จะหกโมงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆบรรยากาศท้องฟ้าก่อนเมฆลูกมะกรูดลูกใหญ่ๆนะคะมีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ แม่วินสิตอยไปทำอะไรดีเนาะนี่เนาะ นะคะเพื่อนๆกูดน้ำเนาะค่ะ มะกรูดลูกใหญ่ๆเอามาดมก็หอมหอมค่ะเพื่อนๆ เนาะ หอมมากเลยนะคะก็สวยงามมากๆจ้า อันนี้คือพื้นที่อยู่บ้านแมววินเลยนะคะนี่ สวยงามนะคะ สวยตอนเย็นเด้อค่ะ มาเก็บท้องฟ้า <laughs> เก็บตะวันตอนเย็นจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะ ในบ้านแม่มาวินเนาะ มาตอนเย็นนำแม่มาวินจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน สะออนลูกมะกรูดจ้า ลูกหอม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 มะกรูดนะคะเพื่อนๆมันค่ะ ลูกวินตอยลงมาเนาะ ตอยมาดมนี่นะคะ แม่วินสิเฮ็ดอย่างดีดีดีเนาะ มะกรูดก็ทำได้หลายอย่าง หอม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 มะกรูดนะคะเพื่อนๆมันค่ะ ลูกตอนเย็นเด้อค่ะ มาเก็บท้องฟ้า <laughs> เก็บตะวันตอนเย็นจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะ ในบ้านแม่มาวินเนาะ มาตอนเย็นเด้อค่ะ มาเก็บท้องฟ้า <laughs> เก็บตะวันตอนเย็นจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะ ในบ้านแม่มาวินเนาะ มาอุดน้ำเนาะค่ะ มะกรูดลูกใหญ่ๆ เอามาดมก็หอมหอมค่ะเพื่อนๆ เนาะ หอมมากเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆนะคะ ค่ะกำลังสิสุกแล้วนะคะ บรรยากาศ ยามเย็นนะคะ พามาเก็บตะวันเดียวนี่ค่ะ ต้นเดียวก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ มีต้นเดียวก็ได้กินแถม แบ่งปันเพื่อนบ้านนำเนาะยามเพื่อนบ่มีเพื่อนลูกมะกรูดลูกใหญ่ๆนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ แม่วินสิตอยไปทำอะไรดีเนาะนี่เนาะ นะคะเพื่อนๆลูกใหญ่ๆนะคะ ค่ะกำลังสิสุกแล้วนะคะ บรรยากาศ ยามเย็นนะคะ พามาเก็บตะวันนะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีนะคะ มีงามยามเย็นคือ เพื่อนว่านี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ นะคะนะคะ พามารับชม พามา <laughs> เบิ่งมะกรูดตอนเย็นเด้อค่ะ มาเก็บท้องฟ้า <laughs> เก็บตะวันตอนเย็นจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะ ในบ้านแม่มาวินเนาะ มาลูกมะกรูดลูกใหญ่ๆนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ แม่วินสิตอยไปทำอะไรดีเนาะนี่เนาะ นะคะเพื่อนๆรับชมบรรยากาศมาเก็บตะวัน ตอนก็มาเอาใบมะกรูดไปทำกินนะคะ ในหมู่บ้านก็มีหลายต้นลูกมะกรูดลูกใหญ่ๆนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ แม่วินสิตอยไปทำอะไรดีเนาะนี่เนาะ นะคะเพื่อนๆเบิ่ง คือหน่วยใหญ่ดีแท้ เอา โอ้หล่นแล้วนะคะ มะกรูดต้น
จ้ะแต่ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ เห็นมะกรูดเยอะๆก็สะออนนะคะเพื่อนๆนี่แต่ลูกใหญ่ๆนะคะ เอามาดมเนาะอ่างอยู่นะคะแต่แม่วินก็ เฮ็ดน้ำยาล้างจานก็ดีเด้ค่ะเพื่อนๆล้างจานสะอาดดีเนาะ แม่วินก็เคยเฮ็ดอยู่
แม่วินอยู่ทางทิศตะวันตกนะคะของหมู่บ้านเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เด้อค่ะมื้อนี้ หลังจากช่วงบ่ายฝนตกลูกมะกรูดลูกใหญ่ๆนะคะมีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ แม่วินสิตอยไปทำอะไรดีเนาะนี่เนาะ นะคะเพื่อนๆก็มาเอาใบมะกรูดไปทำกินนะคะ ในหมู่บ้านก็มีหลายต้นอยู่
จ้ะแต่ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ เห็นมะกรูดเยอะๆก็สะออนนะคะเพื่อนๆนี่แต่ลูกใหญ่ๆนะคะ เอามาดมเนาะ
ลูกใหญ่ๆนะคะ ค่ะกำลังสิสุกแล้วนะคะบรรยากาศ ยามเย็นนะคะ พามาเก็บตะวัน รับชมบรรยากาศมาเก็บตะวัน ตะวันก็สวยงามมากๆจ้า